บ้านไหนมีลูกวัยซุกซนวัยกำลังเรียนรู้ไม่อยากตกเทรนด์ต้องชมคลิปนี้ กับบ้านเด็กรุ่นที่โด่งดัง และเป็นที่นิยมจากรายการเกาหลี เปิดไปช่องไหนๆก็ต้องมี Cozy Story บ้านเด็กแนวใหม่จากเกาหลี Made in Korea สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยามจะพาแม่ๆมาชมอีกรุ่นของ Cozy Story นั่นก็คือรุ่น Playhouse ค่ะสำหรับรุ่นนี้เหมาะกับเด็กวัยเรียนรู้ตั้งแต่ 1 ขวบเป็นต้นไป เป็นรุ่นที่นิยมมากๆ และโด่งดังมากๆ ในประเทศเกาหลี บอกเลยว่าเป็นงาน handmade ที่เนียบทุกกระเบียดนิ้ว ช่วยเสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆ ไว้ในห้องนั่งเล่น หรือห้องนอนก็ดี ไว้ในคอกกั้นเด็กเพื่อเพิ่มสีสันและสร้างความสนุกสนานก็ได้ เป็นบ้านเด็กเล่นที่รับรองว่าเด็กๆต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่เมตร20คูณ80 เซน มีให้เลือก 3 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Milano Deer London Heart และ Barbie Princess จะซื้อเฉพาะตัวบ้านแล้วไปตกแต่งเอง หรือซื้อเบาะกับผ้าปูเพิ่มก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ละช่วงก็จะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันออกไป ใครสนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้าบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาที่นอน Family สไตล์เกาหลีน่ารักน่ารักไม่เหมือนใคร ห้ามพลาดแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สอบถามและสั่งซื้อได้ทาง Line @Mom and Me Store IG Facebook และเพื่อไม่ให้พลาดชมสินค้าดีๆเพื่อลูกน้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ